เอาต่อไหม
น้ำหนักมันมาครับ
มันก็หายหายแบบ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้เรามีสามผู้ชายช่วยกันค่ะ
โอ้พอดีบันไดเลย
ค่อยๆนะคะ
ยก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 สูงไว้บ่ครับ ขบวนขบวนไว้บ่เกซี่มาแม่
โอ้ย
เกซี่มาแม่
ส่วนว่าไหวนะมาใส่สลาย
เอิ้นเกซี่มาแม่ว่าซั่น
ว่าไปทั่ว ใส่กับสุยางสุแนวเนาะ
เอาเคที่เป็นผู้ชายเลย
เป็นผู้หญิงค่ะวันนี้
น้องเป็นผู้หญิงพี่นะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อพี่นัทไม่ใช่ อันนี้เป็นเตียง เป็นโครงของเตียง
เอานอนเลยป่ะ แกแก เอาดิ เนื้อไว้เนื้อไว้
นอนลงเลยก็ได้ค่ะเว้ย
นอนลงเลยค่ะ
นอนลงก็ได้ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะป้าเหงื่อแตกซีดๆเลย
เมื่อยปะ
เหมือนตัวมันหนักอยู่ไหม ขอบคุณนะคะ ผู้ชาย อีเบียงเป็นผู้ชายในเบียร์มันนี้มันตกแข็งแรงในเบียร์มันสมาออนแอร์ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องค่อยเป็นอะไรเจ้ารับผิดชอบน้องค่อยกันด้วยเด้อ น้องค่อยเป็นอะไรเด้อ
รับผิดรับชอบ
ตั้นเด้อ
มันสงสารน้องเพิ่น
มาดีเอสซีค่ะ
เพิ่นไม่อยากให้ใส่น้องเพิ่นค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะคือผู้ชายเกือบคิวห้าก่อน
เป็นอะไรไปไม่ต้องไปไหนกันเลยเด้
บรรยากาศยามแรงค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวซื้อยาแก้ปวดเคล็ดขัดยอกมาให้
เบียร์มันหนัก
เนี่ยเขาจะไม่มาอีกเลย
โอ้ยทำทากับเป็นมึงตัวผู้ชายน้องนัดไม่แห่งบรูเรียงอยู่
ใครไม่พูดเดียวกัน
ทำทาหนัก
โอ้ย
อึดอัดอึดอัดอึดโอ้นะเออ ร่วมด้วยช่วยกันจ้านะคะ เดือนรับรองหลังนี้นะคะ หลังจริงใหญ่มากๆเลยค่ะ
เอาอันนั้นสั่งมาผู้บอก
โอ้ยมันเต็มด้วยนะ
ป้าหลังใหญ่อีหลีน้องแค่สี่เห็นอยู่ในไลฟ์สดพี่หนูหน้าเวลาเพิ่นเอามาเนาะสองคันรถบ่ใหญ่เด้จ้า แต่ประกอบเขาแล้วใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามค่ะสวยงามเนี่ย สวยงามจริง ๆ ค่ะ
นักใจก็อันนั้นเลยเนาะนะ หัวเตียง
นะคะ ช่วยกันขอบคุณทั้งสามชายนะคะ ที่ช่วยกัน หัวเตียงจะหนักมากๆเลยนะคะ
ถ้ามันหนักก็เอาไว้หมดโจรมันคงเอาไม่ได้หรอก
เออโจรมันคงเอาไม่ได้เอาไว้ข้างล่างก่อนบอครูบอก
โจรเขาเอาไม่ได้หรอก เอาลำบากมันไม่เอา
โจรมันคงเอาไม่ได้หรอกครูบอกไว้ข้างล่างก่อนบอ
น้ำอะไร สามคนบอก
หัวเตียงน่ะ
แมน
หัวเตียงน่ะสำคัญครู
ลงไป ครึ่งครึ่งกัน
หัวเตียงอะ
สามเหลี่ยมไปแบบสามเหลี่ยมบ่ได้บ่ครับ
รู้แล้ว
ต้องขบวนกัน
รู้แล้ว
ใช่
มาแล้วนะ นั่นฮึดจำฮึดรู้มาเหนื่อยไหมคนดีเตี้ยเอ้ย
มีพี่เป็นแฟน
มุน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  เอา FC เอ้ยของเอ้ยอ้วนเตี้ยนะ
กระเป๋าหน้าก่อนนะ
เห็น
งานที่ฟังด้วยกันครับ
ค่อยถามเนี่ย เอาคอนเทนเนอร์จะให้มุกค่อยนอนใช่ไหมกับพี่รปภใช่ไหม
ผมบ่ถึงครับ
สวัสดีค่ะค่อยๆนะคะช่วยกันนะคะ
ระวังระวัง
นี่หนักกว่าเพื่อน
ใช่ค่ะ
ได้ป่ะ
อันนี้หนูยกกับพี่เดือนอ่ะ
โอ้
ฮะ
จริง
ได้เหรอ
ค่ะ
เอวเคล็ด
อันนี้หนูยกกับพี่เดือนอ่ะ
เก่งจังเลย
ค่ะใช่
ค่อยๆค่อยๆ
เอาเบาๆหัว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 
เอาลงลง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ตั้งไป โอ้
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณนะคะ
โอ้ย เบียร์
นอนลงอีก
เบียร์
มาแล้ว
นอนลง
ค่ะ
เป็นไง
เฮ้ยอย่าให้พูดตัวนี้
เบียร์คุยกับเอื้อยหน่อยเบียร์คุยกับเอื้อยก่อน
เดี๋ยวให้คุยกัน
ขานี่บอกเออเอานอนลงจริง
นอนนี่เหรอ
เอานอนลงไปเลย
แป๊บเดียว FC ของเต็มบ้านแล้วนะ
กลัวเสาไฟจะมาต้องมี
เออ
แผงโซลาร์เซลล์ไม่ดีกว่า
ว่าเตีย
ใช่
ป้า
ใช่
โอ้เนาะ
เดี๋ยวจะติดโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ปากทางเข้ามาข้างในจนถึงในนี้ค่ะ
นา นา มีที่ช่างเขาเดินนอนเนี่ยเจ้าดู
ฮะ
เขาเดินมาทำงานเนี่ยมีที่เขาเดินบ่
ก็นี่ไงก็เอาไว้ให้ช่างเดิน ค่ะ
หมดหรือยังคะ
ยังค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
โซฟาโซฟา
ไม่เหนื่อยครับเหงื่อแตกเลย
ไม่เหนื่อยครับ
โซฟา
ปื้อมันเหงื่อหลายแท้
เหมือนกันพี่เป็นคนเหนื่อยเยอะเหมือนกัน
นา จะเอาไปไว้ไหนโซฟา
โซฟาเหรอคะ
เออ
โซฟาเอาไว้ข้างบนตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
แมนนึกว่าจะเอาข้างในอีกเจ้าไม่รู้
ไม่ข้างบนนี่ไงที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ไปบ่ครับผู้เดียว
โอเค
ไหวไหมคะ
โอ้
ไม่ไหวก็ต้องไหว
มาอุ้มท่านเด้อ
อาจารย์บอกไม่ไหวก็ต้องไหว
ไปสองนะครับ
เราเหมือนกัน
ไปสองจัง
มันบ่นักแต่ว่ามันใหญ่นะ
สู้ๆค่ะ
โอเคที่โอเคที่โอ้ FC พี่เปีย เอา
มานี่ค่ะ
นี่เบียร์มานี่เขาบอกมานี่
เอาอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้โซฟาดิ เอาตัวหนักไว้ข้างนอกดีกว่าอันนี้ไว้ข้างใน
เพราะอะไรวะ พื้นมันไม่แน่น
อ๋อโอเค
โอเค
พื้นมันโยกเยกเห็นไหมเจ้านั่งอยู่มันก็โยกเยกเห็นไหม
ใช่
เนี่ย
นั่นแหละพื้นมันไม่แน่นเนี่ยตรงเนี้ย พื้นมันยังไม่แน่นค่ะ
เขายังไม่เทปูน
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอให้เขาไอ้นี่เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วค่อย
และเจ้าคิดว่าจะเอาโซฟา
อ่ะยิ้มหน่อยสองพระเอกยิ้มหน่อย
กระซับไป
ห้องนอน
ไม่ค่ะโซฟา